สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูอ้อยนะคะ คุณครูอุ่นเรือนหมูแก้วนะคะ ในรายวิชาคอมพิวเตอร์ค่ะเพื่อการเรียนรู้นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการสร้างตารางนะคะ ในโปรแกรม Microsoft Word นะคะ ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ นักเรียนสามารถบอกคำสั่งนะคะที่ใช้ในการสร้างตารางได้ แล้วก็นักเรียนสามารถสร้างตารางได้นะคะแล้วก็เหมือนเดิมนะคะวันนี้นะคะ ใครที่ นักเรียนที่มีเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ นักเรียนฝึกปฏิบัติตามนะคะแล้วก็ส่งชิ้นงานจากโปรแกรมได้เลยนะคะ ส่วนนักเรียนที่ไม่มีเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ หลังจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็ทำแบบฝึกหัดในสมุดนะคะ ค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมาสร้างตารางนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วค่ะ คุณครูได้แนะนำวิธีการสร้างตารางวิธีแรกนะคะ เป็นวิธีที่ง่ายมากนะคะ โดยการคลิกที่ ทบทวนอีกครั้งนึงนะคะ วิธีการสร้างตารางนะคะ ก็คือคลิกที่ Ribbon Insert นะคะ จากนั้นก็เลือก Table แล้วก็เลือก เมาส์ตามเลือก กดเมาส์ลากตามที่เราต้องการนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ตารางขนาด 3x2 นะคะ เราก็ไปที่ Ribbon Insert นะคะ ด้านบนค่ะ จากนั้นคลิกที่รูปตารางค่ะ แล้วก็ กดเมาส์ค้างไว้ลากไปได้เลยนะคะ ตามขนาดที่เราต้องการแบบนี้นะคะ วิธีที่1นะคะ ทีนี้ค่ะ เราจะมาวิธีที่2นะคะ วิธีที่2ก็คือ เราจะอยู่ที่ Ribbon Insert เหมือนเดิมนะคะ คลิกที่ Insert ค่ะ หรือว่าแทรกค่ะ จากนั้นค่ะ คลิกที่ตารางนะคะ แล้วก็ขั้นที่3ค่ะ เลือกคำสั่ง Insert Table นะคะ จากนั้น 4 ค่ะ เราก็จะใส่จำนวนคอลัมน์และจำนวนแถวนะคะ ตามที่เราต้องการ จากนั้นก็กดปุ่มโอเคนะคะ เรามาทดลองทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ตารางขนาด 4x6 นะคะ ขั้นที่1ค่ะ ไปที่ Insert ค่ะ หรือว่าแทรกค่ะ จากนั้นคลิกที่รูปตารางนะคะ นักเรียนคลิกที่ลูกศรหัวลงด้านล่างตรงนี้นะคะ จากนั้นค่ะ มาที่ด้านล่างนะคะ จะมีคำว่า Insert Table นะคะ หรือว่าแทรกตารางนั่นเองนะคะ คลิกเมาส์1ครั้งค่ะ จากนั้นค่ะ เขาก็จะให้เราใส่ว่าต้องการจำนวนคอลัมน์เท่าไหร่นะคะ แล้วก็แถวเท่าไหร่นะคะ ซึ่งในที่นี้ก็คือ 4x6 นะคะ ก็คือ 4 คอลัมน์ แล้วก็ 6 แถวนะคะ แบบนี้นะคะ 1 2 3 4 นะคะ4คูณ6นะคะ อีกข้อนึงค่ะ ข้อที่ 10 นะคะ ข้อต่อไปนะคะ ตารางขนาด 10คูณ10 ค่ะ ถ้าเราไปที่ insert นะคะเรียนสังเกตว่าถ้าเราใช้แบบวิธีที่1อะค่ะ ก็คือเลือกจากตรงนี้ได้เลย นักเรียนจะเห็นว่าเขาจะให้เราได้แค่10 คอลัมน์ แล้วก็ 8 แถวนะคะ เราไม่สามารถที่จะทำ 10คูณ10 ได้นะคะ เพราะว่าในโปรแกรมเนี่ยเขาจะให้มาแค่นี้นะคะ เราไม่สามารถสร้าง 10คูณ10 ได้ เพราะฉะนั้นค่ะ เราก็จึงจะต้องมาที่คำสั่ง insert table ข้างล่างนะคะ แล้วก็ใส่จำนวนค่ะ คลิกที่ลูกศรนะคะ สามเหลี่ยมชี้ขึ้นตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะ คลิกเมาส์แล้วก็พิมพ์ตัวเลขลงไปเลยก็ได้นะคะ พิมพ์ตัวเลขลงไปเลยก็ได้นะคะ10 10คูณ10 นะคะ จากนั้นก็คลิกปุ่มโอเคค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ คอลัมน์ที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ แล้วก็แถวที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ ค่ะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปที่ Insert นะคะ หรือว่าแทรกค่ะ จากนั้นคลิกที่ Table ค่ะ แล้วก็เลือกคำว่า Insert Table นะคะ จากนั้นค่ะ เลือกขนาดนะคะ ตามที่เราต้องการนะคะ 4 ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็โอเคค่ะ หัวข้อถัดไปนะคะ เราจะมา เพิ่มแถวนะคะ เราจะมาเพิ่มแถวให้กับตารางค่ะ วิธีการนะคะก็คือเราจะคลิกเมาส์ที่ช่องสุดท้ายนะคะ ช่องสุดท้ายก็คือช่องนี้นะคะ ช่องสุดท้ายหรือว่าเซลล์สุดท้ายของ ตารางนะคะ จากนั้นค่ะ เราจะกดปุ่มแท็บนะคะ ที่แป้นคีย์บอร์ดค่ะ ปุ่มแท็บอยู่ตรงไหนนะคะ ปุ่มแท็บก็ จะมีลูกศรค่ะ2ลูกศร2ทิศทางชี้แบบนี้นะคะ หรือว่า บางเครื่องนะคะ เขาก็จะเขียนว่าแท็บนะคะ TAB นักเรียนจะสังเกตนะคะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับปุ่มนะคะ ตัวหนอนที่ใช้ในการเปลี่ยนภาษานะคะ กดแท็บ1ครั้งก็คือจะเพิ่ม1แถวนั่นเองนะคะ เราจะมาทดลองทำกันเลยนะคะ จากตารางที่คุณครูมีอยู่นะคะ ก็จะเป็นตารางขนาด 3 คอลัมน์แล้วก็ 2 แถวค่ะ เราต้องการจะเพิ่มนะคะ แล้วก็คลิกเมาส์ค่ะ แล้วก็คุณครูจะกดแท็บนะคะ กด1ครั้งค่ะ มันก็จะเพิ่ม 1 แถวนะคะ คลิกที่ช่องสุดท้ายหรือว่าเซลล์สุดท้ายนะคะของตารางค่ะ กดแท็บอีก1ครั้งค่ะ มันก็จะเพิ่มจำนวนแถวไปอีกนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการลบแถวค่ะ การลบแถวนะคะ ก็จะมีขั้นตอนก็คือ คลิกเมาส์ที่ด้านซ้ายค่ะ ด้านซ้ายหรือว่าด้านหน้าของตารางแบบนี้นะคะ กดเมาส์ค้างไว้ค่ะ มันก็จะเกิดแถบแสงแบบนี้นะคะ ตรงแถวที่เราต้องการจะลบนะคะ จะคลิกได้แค่ครั้งละ1แถวนะคะ หรือกดเมาส์ค้างไว้นะคะ ก็คือกดที่ ช่องแรกนะคะ แล้วก็กดเมาส์ค้างไว้ลากไปแบบนี้นะคะ แถวที่เราต้องการค่ะ กดค้างไว้แล้วลากไปก็ได้เช่นกันนะคะ จากนั้นค่ะ คลิกคำสั่ง cut นะคะ หรือว่าตัดค่ะที่แถบ Ribbon Home นะคะ ถ้าใครอยู่ที่ Ribbon อื่นนะคะ ก็จะไม่เห็นนะคะ ต้องคลิกที่ Ribbon Home นะคะ แล้วก็ cut ก็คือรูปกรรไกรนะคะ คลิกตัดได้เลยนะคะ เราจะมาทดลองกันนะคะ อย่างในที่นี้นะคะ เราจะตัด นะคะ หรือว่าลบแถวที่ 4 นะคะ คลิกนะคะ ด้านหน้าค่ะ หรือว่าด้านซ้ายนะคะ 1 ครั้งให้เกิดแถบแสงแบบนี้ก่อนนะคะ คลุมทั้งแถวเลยค่ะ จากนั้นค่ะ คลิกที่ปุ่มตัดได้เลยแบบนี้นะคะ ค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อไปเราจะมาลบแถวที่ 2 นะคะ คลิกเมาส์นะคะ ที่ด้านหน้าแถวที่เราต้องการนะคะ จากนั้นค่ะ คลิก กรรไกรนะคะ หรือว่าปุ่ม คัดนะคะ แบบนี้ค่ะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ เราจะมาลบคอลัมน์นะคะ คอลัมน์ก็คือ ด้านบนแบบนี้นะคะ แนวตั้งนะคะ คอลัมน์ก็คือตารางในแนวตั้งค่ะ จากรูปนี้นะคะก็จะมีอยู่ 4 คอลัมน์ค่ะ วิธีการก็เหมือนกันเลยค่ะ ขั้นตอนในการทำนะคะ คลิกเมาส์ด้านบนค่ะ ถ้าเรานำเมาส์ไปวางที่ด้านบนของตารางนะคะ ตรงคอลัมน์ที่เราต้องการค่ะ มันจะมีลูกศรชี้ลงแบบนี้นะคะ แล้วเราก็คลิก1ครั้งค่ะ มันก็จะเกิดแถบแสงคลุมคอลัมน์ที่เราต้องการ หรือกดเมาส์ค้างไว้แล้วลากแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ จะลากจาก บนลงล่างหรือล่างขึ้นบนนะคะ ได้หมดเลย แต่ว่าจะต้องคลุมทั้งคอลัมน์นะคะ เพื่อที่เราจะต้องการลบนะคะ จากนั้นเหมือนเดิมค่ะ คลิกที่รูปกรรไกรนะคะ หรือว่าคัดนะคะ ได้เลยนะคะ เราจะมาทดลองนะคะ ลบคอลัมน์ที่ 3 นะคะ เลือกคลุมแถบแสงแบบนี้นะคะ จากนั้นคลิกที่คัดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อีกครั้งนึงนะคะ เราจะมาลบคอลัมน์ที่ 1 ค่ะ ก็ได้เช่นกันนะคะ คลุมแถบแสงแบบนี้ก่อนนะคะ กดเมาส์ค้างไว้แล้วลากลงมา แล้วก็ไปที่คัดค่ะ สังเกตว่าคอลัมน์ที่ 1 หายไปแล้วนะคะ ค่ะ สรุปนะคะ วันนี้นะคะก็จะมีคำสั่งที่ใช้ในการสร้างตารางนะคะ มี 2 วิธีนะคะ วิธีที่ 1 ค่ะ ก็คือ กดเมาส์นะคะ ไปที่ Insert นะคะ แล้วก็คลิกตารางค่ะ แล้วก็กดเมาส์เลือก จำนวนนะคะ ขนาดตารางตามที่เราต้องการนะคะ แต่ว่าเราจะต้องรู้วิธีที่ 2 ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าวิธีที่ 1 เนี่ยสามารถทำได้แค่ 10 คอลัมน์ 8 แถวนะคะ ถ้าเราต้องการแถวมากกว่านี้ค่ะ ตรงคำสั่งตรงนี้ก็จะใช้ไม่ได้นะคะ วิธีที่ 1 นะคะ ดังนั้นเราจึงจะต้องเรียนรู้วิธีที่ 2 นะคะ โดยการใช้คำสั่ง insert table นะคะ หรือว่าแทรกตารางแล้วก็เลือกค่ะ ใส่จำนวนแถวแล้วก็คอลัมน์ตามที่เราต้องการนะคะ แล้วก็คำสั่งที่ใช้ในการเพิ่มแถวนะคะ เพิ่มแถว ลบแถวกับลบคอลัมน์นะคะ อันนี้สามารถทำได้หลายวิธีนะคะ แต่ว่าวิธีที่คุณครูมาแนะนำในวันนี้จะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะ ใช้แค่ 2 คำสั่งนะคะ ก็สามารถเพิ่มได้ลบได้นะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ ก็จะมี 2 แบบนะคะ นักเรียนที่มีเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ นักเรียนสร้างตารางนะคะ ขนาด2คูณ3ก่อนนะคะ 2 คอลัมน์ 3 แถวค่ะ จากนั้นค่ะ ให้นักเรียนค่ะ เพิ่มจำนวนแถวนะคะ จาก 3 แถวเป็น 5 แถวนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ ให้นักเรียนสร้าง2คูณ3ก่อนนะคะ จากนั้นค่อยเพิ่มนะคะ จาก 3 แถวเป็น 5 แถวนะคะ ทำอย่างไรนะคะ แล้วก็ข้อที่ 2 ค่ะ นักเรียนสร้างตารางขนาด 10คูณ10 ค่ะ 10 คอลัมน์ 10 แถวค่ะ แล้วจากนั้นค่ะ ให้นักเรียนลบนะคะ จาก 10 แถวค่ะ ให้เหลือแค่ 4 แถวนะคะ สำหรับนักเรียนที่มีเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ส่วนนักเรียนที่ไม่มีนะคะ วันนี้ค่ะ ให้นักเรียนค่ะ เขียนสรุปขั้นตอนนะคะ การสร้างตารางนะคะ ที่คุณครูแนะนำไป 2 วิธีนะคะ นักเรียนเลือกมา 1 วิธีค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ